ทำคอนเทนต์อย่างดี ตัดต่ออย่างคม คิดมาอย่างดี โอ้โหทำเกือบตายสุดท้ายไม่กล้าขาย มันก็เหมือนคุณโยนเงินทิ้งอะบางคนทำทุกอย่างมาดีเกือบหมด คอนเทนต์ก็เป็น คอนเทนต์ก็เก่ง มีไวรัลตลอด แต่ขายไม่ได้ทำไปเพื่อ จริง ๆ มันมี key หนึ่งก็คือคุณไม่กล้าขาย ถ้าเราไม่เก่งขายเราต้องเขียนขายดิ ถ้าคุณไม่เก่งขายแล้วคุณไม่ขายด้วย คุณก็จะไม่ได้เงิน พอไม่ได้เงินมันก็ท้อไปเองโดยธรรมชาติ เราต้องเขียนขายให้ได้ และวิธีการเขียนขายคือจำคำนี้ไว้นะ เราจะขายของได้ไม่ใช่เพราะว่าคุณสวยแค่ไหน คุณจะขายได้มีแค่อันเดียวก็คือ คุณสามารถแก้ปัญหาของคนได้หรือเปล่าคำขายของคุณมันเกี่ยวข้องกับปัญหาเขาหรือเปล่า นี่คือสูตรที่หนึ่งอันที่สองพอมีปัญหาแล้วคุณหาทางออกให้เขาได้หรือเปล่า พูดมาด้วยปัญหาที่เขาเจอ มีทางออกให้เขาไม่ว่าจะเป็นด้วยสินค้าผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณก็ได้ หรือให้ความรู้เขาก็ได้สาม proof หรือเปล่า มีหลักฐานหรือเปล่า น่าเชื่อถือหรือเปล่า มีรีวิวหรือเปล่า มี testimonial หรือเปล่า และอันที่ สี่ ซื้อทางไหน deadline จบ นี่คือ key ขาย ถ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณได้ บางบางคนไม่มี สาม ด้วยซ้ำก็ขายได้แล้ว ถ้าง่ายกว่านี้ก็คือใช้ เอ ไอ ช่วย ใครยังไม่มีเล่มนี้บ้างเนี่ย ในเล่มนี้นะนิดหน่อยมี นี่ลูกศิษย์เพิ่งบอกกันเองอีบุ๊กสุดยอดมากค่ะนี่เขาเพิ่งได้ไปเลยนะ เพิ่งดูได้แค่ สองสาม สไลด์แรก คุ้มมาก มีวิดีโอสอนด้วยชอบสไตล์ครูนิดหน่อยสอน อันนี้ลูกศิษย์นะ แล้วก็เนื้อหาแน่นครบมากโดยเฉพาะยุค เอ ไอ คนที่ต้องการสร้างระบบออนไลน์ของตัวเอง มีวิดีโอสอนในตัวกดหน้าดู พี ดี เอฟ ได้เลย นี่อีบุ๊กของนิดหน่อยเป็นวิดีโออยู่ข้างในด้วย อันนี้ใครยังไม่มีเล่มนี้ นิดหน่อยมีวิธีการเขียนคำขายในเล่มนี้ มีเรื่องคอนเทนต์ไม่ต้องคิดเองแล้ว เอ ไอ มันคือเครื่องทุ่นแรงแล้วนิดหน่อยใช้วิธีการเขียนคำขายสไตล์ครูนิดหน่อยไว้ในนี้ด้วย ตอนนี้เนี่ยมันพันห้าแล้ว วันนี้ให้พิเศษให้ราคาโปรเดิมอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ใครยังไม่มีรีบไปซื้อและมันจะโคตรทุ่นแรงคุณเลย ถามไปที่ ไลน์ แล้วกัน S I K R U N I Z Z N O I